ทุกคนครับผมตอนนี้เรามีคอนเทนต์ใหม่ฮะเรากำลังจะเดินเข้าสู่เขตที่ ห้ามเข้าเฮ้ย เฮ้ยคุ้มว่ะกูก็คือผู้ชนะในการที่จะฉี่จากชั้นที่10ลงไปถึงชั้นที่1 นี้เราก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่กันเหมือนเดิมฮะตอนนี้แยกจากพี่ไบร์ทแล้วคนที่เจ็บหน้าอกที่ซี่โครงหักอ่ะเราต้องแยกกันนะฮะเพราะว่าเขาต้องกลับบ้านแล้วก็กลับเครื่องบินไปก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือคนเดียวเรากลับมาเที่ยวคนเดียวอีกรอบหนึ่งแล้ว เหมือนเดิมเลยวันนี้ก็ยังไม่มีเป้าหมายที่จะไปว่าจะไปไหนกันดี เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนี่กลับไปถ่ายแบบลง YouTube อะไรอย่างงี้ด้วยไง แต่ก็ยังไม่มีแผนไปไหนเลยครับ ทุเรียนกับแตงโมไหนขายดีกว่ากัน
ถ้าดีทุเรียนขายดีกว่าแต่ถ้าลง
เพราะราคามันก็แพงกว่าด้วยถ้าเกิดพี่ไม่พูดคำว่าแตงโมน้ำผึ้งนี่คือผมก็ไม่ซื้อน้ำผึ้งนะผมก็เอาสีแดงแต่พอบอกเป็นน้ำผึ้งปุ๊บเนี่ยซื้อเลยสีเหลืองโคตรใจง่ายเลยปะ
A few moments later.
ครับ มันเดินเข้าไปลึกไหมครับ200 เมตรครับ 200 เมตรนะครับ <coughs> ตอนนี้มาอยู่น้ำตกแม่สานะฮะไหนๆก็จะเป็นทางผ่านแม่ริมแล้วเพราะฉะนั้น เราก็เลยแวะกันซะหน่อย เฮ้ยเมื่อกี้มันมีสูตรโกงไว้นะเมื่อกี้น้ำตกชั้นที่1 2 3อ่ะคือแม่งต้องเดินไปเว้ยแต่เมื่อกี้ดูอีกทีเอ้ยมันสามารถว้าไป4ได้เลยโดยการที่ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นนี่แหละฮะเดี๋ยวเราจะว้าไปหอนี่ไงที่จอดรถ3มาถึงลานจอด3มานะฮะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของเราเลยก็คือ กระเป๋าเนี่ยแม่งหนักประมาณ15 กว่าโลได้เว้ยเพราะฉะนั้น ไอการเดินเป็นปกติแบบไม่มีกระเป๋ามันแม่งชิลอยู่แล้วแต่แม่งกระเป๋าพี่แม่งหนักเกินไปเพราะฉะนั้นกะว่าจะขอฝาก โน้ตบุ๊กจะหายไหมวะ ขอฝากโน้ตบุ๊กได้ไหมครับผมมันหนักมากเลยโอ้ยขอบคุณมากครับ ขายอยู่แล้วกระเป๋าอาบน้ำ อันนี้เดินขึ้นไปไกลไหมฮะ
มันก็ไปหลายชั้นนะลูก
หลายชั้นใช่ไหม
ไปนิดเดียวก็ถึงนะแต่หลายชั้นอยู่
ประมาณโลนึงนี่ถึงฮะ
ถึงอยู่ฮะ 6-7 แค่นั้นนะ
ครับผม ได้ 6-7 โล
ชั้น
6 ชั้นโอ้6-7 โลไม่ไหวนะ เดินแบบขึ้นมอเตอร์ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปดีกว่าอย่างงี้6-7 ชั้น ประมาณ1 กิโลนะฮะแต่เป็นทางลาดชัน เอาซะหน่อยโอ้ เรามาถึงจุดชมวิวแรกเว้ย พิชิตน้ำตก10 ชั้นน้ำตกแม่สา ส่วนใหญ่น้ำตกพวกนี้มันจะสวยอยู่ที่ประมาณชั้นแรกๆเว้ยชั้นหลังๆจะเป็นต้นน้ำแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดูวิวทิวทัศน์กันฮะ นู่น โหแต่ทางนี้มันแห้งแล้งมากเลยนะ นี่มาแบบช่วงหน้าร้อนเข้าหน้าฝนนึกว่าแถวภาคอีสาน ดีอยู่อย่างหนึ่งไม่ได้มีแค่ทางขึ้นอย่างเดียวนะจ๊ะมีทางลงด้วยเพราะฉะนั้นก็จะรู้สึกว่าชิวๆขึ้นมานิดนึง วางเท้า พรมระพะปะปะมามามาจะ นั่นแหละฮะจากการสังเกตการณ์คร่าวๆนะฮะขอตั้งชื่อชั้นนี้ใหม่ว่าเป็นชั้นเล่นน้ำแล้วกันดู ไม่มีสปอนเซอร์รองเท้านะฮะ เผื่อใครอยากเป็นสปอนเซอร์สนใจลงมาได้ฮะอันนี้ซื้อครีมที่ติดมาไว้ตัวตั้งแต่แรกแล้ว
1 hour later.
อันนี้เรายังคงยังอยู่ชั้นที่6อยู่นะ หรือไม่ก็7แล้วนี่แหละแต่ป้ายมันยังไม่บอกทุกคนฮะ วันนี้เคจะมีอะไรให้ดู ทุกครั้งที่มาน้ำตกนะฮะทุกคนเคยสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมทุกน้ำตกมันจะต้องมี ฟองแบบนี้ อีแล้วมีเยอะซะด้วยนะเคยสงสัยกันปะว่าไอ้ฟองแบบนี้มันเกิดจากอะไรใครมีความรู้นะฮะฝากรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านใต้หน่อยนะ เพราะส่วนตัวเรากูคิดว่าแม่งเป็นฉี่เว้ยแม่งคือฟองฉี่หรือฟองแบบปฏิกูลอะไรสักอย่างที่มันผ่านน้ำตกมาแล้วมันก็เลยเกิดฟองเหมือนเวลาแบบที่ไปลอยแพอะไรอย่างเงี้ยที่มีขี้ลอยออกมาด้วยอะ แม่งอันนี้เลยสำหรับทุกคนนะครับใครที่ต้องการจะเล่นน้ำตกนะฮะแนะนำฮะอย่าเล่นตรงน้ำที่แม่งขังแบบนี้ที่แม่งไม่ใช่โซนน้ำไหลอะ ถ้าเกิดไม่ใช่โซนน้ำไหลมึงเข้าใจไหมว่าถ้าเกิดชั้นบนแม่งฉี่ออกมาแล้วคือยังไงมึงเล่นยังไงมึงก็ต้องโดนเว้ย คือเหมือนไม่เชื่อกูลองเอาชิมน้ำดูก็ได้นะตอนเด็กๆเคยชิมน้ำอยู่เหมือนกันรสชาติแม่งจะเค็มผิดปกติกับต้นน้ำเว้ย <laughs> อันนี้เราเพิ่งผ่าน8มาฮะมีอะไรน่าสนใจ ระวังหินถล่มนะจ๊ะ สวัสดีครับ เจ้าที่ปะวะ ทุกคนครับผมตอนนี้เรามีคอนเทนต์ใหม่ฮะอย่าหาว่าไปอยากไปแจ้งความอะไรอย่างนี้หรือแจ้งทหารอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ฮะ เรากำลังจะเดินเข้าสู่เขตที่ ห้ามเข้า เฮ้ย ไปเลย ไม่แย่แล้ว <laughs> ว่าห้ามเดินแค่ตรงหินตรงนั้นนั่นแหละถูกแล้วไปฮะชั้นสุดท้ายที่พวกเราเดินไปไม่งั้นก็คงไม่ทำทางไว้หรอกมั้ง แจ้งตำรวจจับไม่ได้นะ ถ้าผิดก็คือผิดแต่ความไม่แน่นอนของคนตั้งป้ายเองนะ ทุกคนฮะ ในที่สุดพวกเราก็คือผู้ชนะ พวกเรา มาจนสุดทางแล้ว ทางลงน้ำตก ชั้นที่10โอ้ยในที่สุด กูก็คือผู้ชนะในการที่จะฉี่จากชั้นที่10ลงไปถึงชั้นที่1อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตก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  โอ้ยเหงื่อเข้าตาด้วยสงสัยคิดเป็นอะไรเป็นบาปไม่ได้เลยชั้นที่10แล้วเว้ย ไอ้เอ้ย ขอฉี่สักหนึ่งทีฮะเป็นการเจิมมาที่นี่ไว้หน่อย สำหรับที่นี่นะฮะถ้าเกิดจะถามเคว่ามันสวยไหมก็ ดีนะ ก็ถือว่าสวยดีระหว่างทางก็เป็นธรรมชาติดีถ้าเกิดไม่มีพวกแบบ สิ่งเกะกะทั้งหลายจริงๆมันก็เยอะแหละ เราก็ไม่อยากจะบอกว่ามันแบบสวยขนาดนั้นหรือว่าถูกใจเราขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญเลยถ้าเกิดมาหน้าหนาวอาจจะดีกว่านี้ก็ได้มันไม่ต้องโดนแบบแดดเปรี้ยงๆแบบเนี้ยโอ้โหคนร้อนเอาจริง ดีนะ มีพวกโลเสื้อกันแดดอะไรเงี้ยฮะใครมีเสื้อกันแดดกัน UV ก็ฝากสปอนเซอร์เข้าด้วยนะฮะเผื่อว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ดีกว่านี้ จริงๆนะก็นั่นแหละฮะอย่างที่บอกน้ำตกของที่เนี่ยถ้าเกิดมาหน้าหนาวหรือว่าแบบหน้าฝนนี่อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะแต่อาจจะต้องการระวังพวกแบบน้ำป่าอะไรอย่างงี้ก็ได้อันนี้แม่งมาแบบหน้าร้อนแบบร้อนจัดๆเลยอะเหมือนแบบไม่ได้อยู่เหนืออยู่อีสานมากกว่า โอเค เดี๋ยวเราว่าเรากลับไปตรงชั้นที่เราต้องไปแวะกันดีกว่าที่คนเขาเล่นน้ำมาเยอะไปดูกันว่าที่นั่นเขาโดนฉี่เราไหม